นี่คือจุดออกสตาร์ทของยุคใหม่ช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายอนาคต ว่าต่อจากนี้จะสดใสหรือมืดมน ความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาถึงแบบไม่ทันตั้งตัว การบอกลาของกุนซือผู้พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่รากฐานที่มีอยู่ยังคงไปต่อได้ เส้นทางของลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้จะคาดหวังได้แค่ไหน ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ หงส์แดงยุคเปลี่ยนผ่านที่ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ หลังจากเยอร์เกนคล็อปประกาศลาออกจากตำแหน่งแบบฟ้าผ่า แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ติด stun กันเป็นแถบๆครับ หลายคนกลัวว่าทีมจะเจอกับยุคมืดอีก เพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ย้อนกลับไปตั้งแต่คล็อปมาทำทีม เขาก่อร่างสร้างลิเวอร์พูลขึ้นมา เปลี่ยนจากทีมที่ไร้ความสม่ำเสมอ ไร้ทิศทาง กลายเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ได้ จนกลายเป็นแชมป์หลายรายการ รวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ห่างหายไปนาน ตลอดระยะเวลา 9 ปีที่คล็อปสร้างความสุขให้กับแฟนบอลมา มันไม่ใช่เวลาน้อยๆเลย นั่นเลยทำให้การที่คล็อปบอกลาไป กลายเป็นความหวั่นไหวของแฟนบอล ว่าความเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่า หลังจากมีข่าวจนเปิดตัวกุนซือใหม่ของทีมเป็นอาร์เนอร์ ไม่ใช่กุนซือ big name แต่อย่างใด เขาไม่เคยมีประสบการณ์ในลีกชั้นนำ ไม่เคยเป็นแชมป์รายการใหญ่ คนดูต่างถามเป็นเสียงเดียวกันว่าไหวเหรอ ขาดประสบการณ์แบบนี้จะคุมทีมใหญ่ได้เหรอ แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องเดียวของทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงครับ เพราะยังมีอีกหลายอย่างหลังบ้านที่เปลี่ยนด้วยลิเวอร์พูลไม่ได้แค่เปลี่ยนตัวโค้ชเท่านั้น แต่ทีมงานหลังบ้านก็มีการโยกย้ายถ่ายตำแหน่งกันด้วยเหมือนกันทำให้หลายเรื่องต้องตั้งตัวกันใหม่อยู่บ้าง คนก็มองว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุครับที่ตอนนี้ทีมยังเสริมทีมไม่ได้หรือเปล่า ย้อนกลับไปในยุคที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปครับ ตอนนั้นทีมงานหลังบ้านก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยทำให้กว่าจะได้นักเตะคนแรกมาเสริมก็ต้องรอถึงวันสุดท้าย แต่ว่าเคสนี้เนี่ยจะบอกว่าเหมือนกันก็ไม่ได้ครับ เพราะทีมงานของลิเวอร์พูลเป็นกลุ่มคนที่รู้งานอยู่แล้วทำงานอยู่กับทีมอยู่แล้ว เป็นเพียงแค่การโยกตำแหน่งเท่านั้น ดังนั้นการที่ยังไม่ได้เอานักเตะคนใหม่เข้ามาตอนนี้ ก็อาจจะเป็นเหตุผลอื่น เรื่องนั้นต้องมาดูที่ผลงานของอาร์เนอร์ในการคุมทีม ฟอร์มแรกที่เราได้เห็นเขาคุมนะครับคือการอุ่นเครื่อง pre-season พวกเขาเก็บชัยชนะได้ทั้งกับเรอัลเบติส อาร์เซนอลและแมนยูไนเต็ดด้วยรูปแบบการเล่นที่ไม่ได้ใหม่กิ๊ก ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปไม่เหลือเขาเดิม แต่เหมือนเป็นการปรับปรุงเทคนิคที่มีมาตั้งแต่ยุคคล็อปมากกว่าครับวิธีการของอาร์เนอร์ตั้งแต่ pre-season จนมาถึงนัดที่ชนะอิปสวิชในพรีเมียร์ลีกนัดแรกครับ เราจะได้เห็นการบิวอัพจากแดนหลังที่เป็นสไตล์ของฟุตบอลยุคใหม่ พวกเขาจะหาต่อบอลในแดนตัวเองเพื่อหาช่องโจมตี จุดนี้อาจจะเสียเวลากว่าระบบของคล็อปที่มีความเป็นบอล direct มากกว่า แต่พอเจอช่องพาบอลขึ้นไปในแดนคู่แข่งแล้ว พวกเขาจะเน้นการครองบอลแต่ไม่ครองนาน ระบบของอาร์เนอร์จะใช้บอลแค่ไม่กี่จังหวะเพื่อเข้าทำทุกคนจะรู้ช่องของตัวเอง รู้หน้าที่ของตัวเอง รวมกับจ่ายบอลที่มีประสิทธิภาพ จะหาช่องทำประตูได้เสมอ ในจังหวะเกมรับหรือว่าเสียบอลนะครับ พวกเขาจะไม่รีบบีบเร็วแบบ gegenpressing มีความยืดหยุ่นกว่าไม่ได้รวดเร็วดุดัน แต่มีความไหลลื่น ใช้ประโยชน์จากจุดดีที่มีอยู่แล้วของระบบคล็อปมาต่อยอด กลับมาที่เรื่องซื้อตัวครับ ซึ่งถ้าเราดูแผงกองกลางของอาร์เนอร์จะพอเห็นเหตุผลที่ทีมไม่รีบตามหากองกลางเบอร์ 6 นั่นเพราะระบบของสล็อตไม่วางเบอร์ 6 ให้โดดเดี่ยว แต่เขาจะใช้เป็นกองกลางคู่ 2 คน ดังนั้นจึงใช้นักเตะแบบ box to box ยืนคู่กันได้ วางหน้าที่ของแต่ละคนให้ชัดเจน คนหนึ่งขึ้น คนหนึ่งคอยซ้อน เข้าใจกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นั่นทำให้การยืนของเบอร์ 6 นั้นไม่จำเป็น นี่ต่างหากครับที่น่าจะเป็นเหตุผลที่พวกเขาไม่เดือดร้อนกับการต้องหาเบอร์ 6 มาใช้ สิ่งสำคัญที่เป็นข้อได้เปรียบของลิเวอร์พูลชุดนี้ครับคือตัวผู้เล่นนักเตะทุกคนในทีมมาในสเปคเยอร์เก้นคล็อปต้องการทุกคนต่อบอลต่อเกมกันได้เป็นระบบอยู่แล้วการไล่บอลที่พวกเขาทำได้ดีมากๆอยู่แล้วมายุคนี้ที่ความเข้มข้นการ press น้อยลงมันก็ยิ่งเป็นธรรมชาติมากขึ้นแต่สำคัญกว่านั้นก็คือนักเตะของคล็อปเปลี่ยนไปด้วยพลังงานครับพวกเขาอึดพอที่จะวิ่งไล่บอลทั้งเกมได้อยู่แล้วครับทุกคนมีวินัยมีพลังใจที่ยอดเยี่ยมแถมยังมีทัศนคติที่ถูกต้องด้วยคล็อปเลือกนักเตะแบบนี้มาเนี่ยเพื่อที่จะเล่นในระบบของเขามี character ที่ดีเข้ากับวิธีการทำทีมของเขาที่ต้องการทีมเวิร์กสูงดังนั้นเมื่ออาร์เนอร์เข้ามาคุมทีมชุดนี้เนี่ยเท่ากับว่าเขามีนักเตะที่ดีในมือแล้วนั่นเองไม่จำเป็นต้องดิ้นรนไปหานักเตะเข้ามาเสริมทัพถ้าจะซื้อต้องเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีและเป็นส่วนที่ทีมขาดจริงๆเหมือนเป็นการสืบทอดปรัชญาลิเวอร์พูลที่คล็อปทิ้งเอาไว้ครับเพราะถ้าย้อนกลับไปเนี่ยใช่ว่าคล็อปเนี่ยจะดึงนักเตะที่มีชื่อเสียงเข้าทีมมาตลอดครับเขาจะดึงนักเตะที่เป็นคนที่ใช่เท่านั้นมีความคิดมีวินัยและเล่นเป็นทีมซีซั่นที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เนี่ยเขาก็ซื้อตัวใช้งานแค่อาร์เดียนคนเดียวก่อนจะมาซื้อทาโคมิมินามิโนะตอนตลาดเดือนมกราคมเท่านั้นทีนี้ครับถ้าไม่ซื้อตัวเนี่ยพวกเขามีความพร้อมมากแค่ไหนกันอย่างที่บอกว่าอาร์เนอร์มีกลุ่มนักเตะที่ดีและเล่นกันเป็นระบบอยู่แล้วการเข้ามาของเขาก็ไม่ใช่การเปลี่ยนกุนซือแบบฟุตบอลยุคก่อนที่เปลี่ยนกุนซือแล้วระบบทีมก็จะเสียไปเลยนักเตะบางคนเล่นในระบบใหม่ไม่ได้ก็กลายเป็นเสียของไปแต่การมาของอาร์เนอร์มีการวิเคราะห์อย่างดีครับจากทีมงานหลังบ้านแล้วว่าเขามีวิธีการที่คล้ายๆกับคล็อปมากถึงมากที่สุดมันจะทำให้การเปลี่ยนผ่านที่ต้องอาจจะมีอุปสรรคมากมายออกมาราบรื่นนักเตะที่มีก็ใช้งานได้นักเตะก็มีแนวคิดที่ดีเหมือนที่โค้ชเชเคยบอกว่าสำหรับเขาเนี่ยนักกีฬาวินัยต้องมาก่อนเสมอนั่นหมายความว่าแม้จะไม่ซื้อตัวใหม่แต่ทีมก็ไม่ได้มีจุดที่ขาดจนเล่นไม่ได้แน่นอนว่าคนใหม่เข้ามาเพิ่มย่อมดีกว่าอยู่แล้วในเรื่องของกำลังแต่หากไม่ได้พวกเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องวิธีการเล่นพวกเขาพร้อมอยู่แล้วพิสูจน์ได้กับการเล่นในหลายๆนัดที่ผ่านมามันบอกชัดเจนว่าทุกคนเล่นในระบบของสล็อตได้อย่างไม่มีปัญหาแต่เรื่องการบาดเจ็บก็เป็นสิ่งที่ต้องให้ความสนใจด้วยเหมือนกันนะครับนักฟุตบอลก็เป็นมนุษย์สามารถบาดเจ็บได้ตลอดเวลาหากนักเตะตัวสำคัญเจ็บไปคนที่แทนกันจะเล่นได้เหมือนกันหรือไม่ข้อดีอย่างหนึ่งของอาร์เนอร์คือตอน pre-season เนี่ยเขาใช้นักเตะที่หลายคนไม่ใช่ตัวหลักตัวหลักหลายคนไปเล่นทีมชาตินั่นแสดงให้เห็นว่าที่มีในทีมทดแทนกันได้แต่ก็ใช่ว่าการขาดตัวหลักจะไม่สำคัญนะครับขุมกำลังก็จำเป็นต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดด้วยคือไม่เสริมก็เล่นได้แต่ถ้าเสริมได้ในจุดนี้ให้มีพอเผื่อตัวเจ็บก็อาจจะดีกว่าฤดูกาลที่แล้วครับพวกเขาจบอันดับ 3 โดยมีแต้มห่างจากทีมแชมป์แมนซิตี้ 9 คะแนน ซึ่งไม่ใช่ระยะที่ห่างเท่าไหร่ครับและแม้จะมีการเปลี่ยนผ่านก็อาจจะยังสามารถคงเป้าหมายในระดับเดิมได้ปัญหาของซีซั่นก่อนคือการรักษาระดับความจริงพวกเขาแพ้เพียงแค่ 4 นัดในลีกเท่านั้นนะครับรักษาฟอร์มมันยอดเยี่ยมและครองอันดับ 1 มายาวๆตั้งแต่กลางฤดูกาลคนมองว่าการที่พวกเขาไปแพ้ให้แมนยูไนเต็ดคู่ปรับตัวฉกาจใน FA ครับน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนให้ลิเวอร์พูลแกว่งช่วงนั้นเป็นช่วงเดือนเมษายนต้องเจอกับแมนยูไนเต็ด2นัดใกล้ๆกันแล้วดันชนะไม่ได้มันก็อาจจะส่งผลต่อความมั่นคงของสภาพจิตใจนักเตะในทีมซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นปัญหาต่อมาถึงยุคของอาร์เนอร์ได้ครับและเรายังไม่ได้เห็นเรื่องจิตวิทยาผู้เล่นจากอาร์เนอร์เท่าไหร่นั่นก็อาจจะเป็นบททดสอบหนึ่งที่วัดใจกุนซือใหม่คนนี้อยู่เหมือนกันแน่นอนนะครับว่าพวกเขาพร้อมเรื่องระบบและวิธีการเล่นแต่หากวันไหนเนี่ยพลาดแพ้ขึ้นมา เขาจะสามารถดึงจิตใจของลูกทีมทุกคนเอาไว้ได้หรือเปล่า ความเข้มข้นของเกม pre-season กับเกมนัดแรกที่เจอกับทีมน้องใหม่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ระดับที่แท้จริง ที่สล็อตต้องเจอในระยะยาว มันยังมีการเจอกับทีมใหญ่ด้วยกันทั้งในลีกและในยุโรปครับ การท้าชิงแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชัดเจนแล้วในกระบวนการนี้ก็ไม่ง่าย แน่นอนครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราได้เห็นระบบที่ดีมีประสิทธิภาพ นักเตะเล่นในระบบนี้ได้แน่ๆ แต่ของแบบนี้ต้องดูนานๆ อาร์เนอร์จะเจอโปรแกรมการเล่นที่มากขึ้นกว่าที่เขาเคยเจอ นี่จะเป็นบททดสอบของเขาในการพาลิเวอร์พูลผ่านไปได้ในระยะยาวด้วย เรื่องที่ยังต้องติดตามกันตอนนี้ นั่นก็คือเหลือเวลาอีกราวๆสัปดาห์กว่าๆครับ ทีมงานหลังบ้านน่าจะต้องพยายามหานักเตะที่เหมาะกับทีมมาเสริมบ้างแน่ๆ แต่ก็ไม่อยากให้แฟนหงส์กังวลกับจุดนี้มากเกินไปครับ ได้มาเนี่ยดีแน่ แต่ถ้าไม่ได้ทีมก็ไม่ได้ย่ำแย่ถึงขั้นหายนะขนาดนั้นเพราะนักเตะที่มีสามารถเล่นในระบบนี้ได้อย่างไร้รอยต่อแล้ว นี่ไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่จากศูนย์อย่างที่หลายคนกังวลในช่วงแรก แต่มีทีมที่ดี มีนักเตะที่ดี พร้อมระบบที่เป็นการต่อยอดอยู่แล้ว แต่ว่าก็ต้องค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปหน่อย การเข้ามาของอาร์เนอร์ยังเป็นเรื่องใหม่ นี่เป็นเพียงฤดูกาลแรก ยังมีปัญหาที่มองไม่เห็นรออยู่ในอนาคตแน่นอน ต้องให้เวลาเขาได้ทำงานครับ ได้แก้ไขเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้น ฤดูกาลนี้แฟนบอลหลายคนอาจยังไม่ได้คิดเรื่องลุ้นแชมป์ ขอแค่ให้ผลงานออกมาคงเส้นคงวาเกาะอยู่หัวตารางจบที่ top four ก็พอใจแล้ว แต่พวกเขายังมีลุ้นทุกรายการที่ลงเล่น ไม่ว่าจะบอลถ้วยบอลยุโรปลิเวอร์พูลก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวสำหรับคู่แข่งทุกทีมอยู่ดี ส่วนเรื่องแชมป์ลีกก็ขอให้เป็นเรื่องของนัดต่อนัด เอาได้ก็เอา เอาไม่ได้ก็อย่าไปซีเรียส ไปกดดันทีมกันอย่างที่ย้ำครับ ให้เวลาอาร์เนอร์ได้ทำงาน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ